Charming Taurus นักเขียนเสน่ห์ร้าย ท้าทายหัวใจยัยมาเฟีย ชื่อ จูเลียตเจนพบแมคคินลีย์ ชื่อเล่น จูเลียตซีซ่า หรือมิโนทอล วันเกิด 22 พฤษภาคม ราศีพฤษภ กรุ๊ปเลือดบี อาชีพนักเขียนนิยาย สีที่ชอบ สีเขียว อาหารโปรด อาหารที่ปรุงเองที่บ้าน ถ้าเป็นฝีมือผู้หญิงที่รัก ต่อให้รสชาติแย่แค่ไหน ก็ชอบ สถานที่โปรด บ้านตัวเอง หรือไม่ก็ ที่ที่ได้อยู่กับธรรมชาติ กับสถานที่สวยๆ ผมชอบมองสถาปัตยกรรมที่สวยๆ มีสไตล์นะครับ ของที่มักพกติดตัวเสมอ ดินสอ เผื่อนึกอะไรออก จะได้จดไว้ สเปคสาวในฝัน ผู้หญิงที่ฉลาดไม่น่าเบื่อ มีความเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว แล้วก็น่ารัก และทำให้ผมคิดถึงได้ตลอดเวลา นิยามความเป็นตัวเอง หนักแน่น มั่นคง เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มักจะเลือกในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยู่เสมอ แม้คนอื่นจะทำอีกอย่าง เกลียดการโกหก ไม่ชอบพูด แต่ชอบฟังและคิดมากกว่า มีความทะเยอทะยาน และหากคิดจะทำอะไร ผมก็ต้องทำให้สำเร็จครับ บทสัมภาษณ์ ทันทีที่ผู้ชายร่างสูง ซึ่งมีบุคลิกสุดเท่น่ามอง หนำซ้ำ ยังดูดีไร้ที่ติ ในเสื้อสูทสีอ่อน กับเนคไทลายสก๊อตสีครีมของเบอร์เบอรี่ เดินเข้ามาในร้าน หัวใจของเรา ก็พลันเต้นไม่เป็นจังหวะขึ้นมาทันที แล้วก็พานทำตัวไม่ถูก เมื่อสบกับนัยน์ตาสีเขียวคู่สวย ที่ดูยังไง ก็เหมือนอัญมณีล้ำค่า ที่มีชื่อเรียกว่ามรกต รอยยิ้มของเขาทำให้เรารู้สึกว่า มองยังไงก็คงไม่เบื่อ ผู้ชายคนนี้มีเสน่ห์ล้นเหลือ แบบที่ทำให้ผู้หญิงหลงไหลได้อย่างง่ายดาย ไม่แปลกเลย ที่ทุกคนพร้อมใจกันโหวตให้เขา เป็นตัวแทนหนุ่มราศีพฤษภ กลิ่นน้ำหอมคลาสสิกจากแบรนด์เดียวกันทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่ในร้านกาแฟ ใจกลางกรุงลอนดอน กับนายแบบหนุ่มเมืองผู้ดียังไงอย่างนั้น และหลังจากที่ใช้เวลาพินิจพิจารณา ผู้ชายตรงหน้ายังหลงไหลอยู่หลายนาที ในที่สุด เราก็รู้สึกตัวตอนที่เขาหัวเราะออกมาเบาๆ เสียงหัวเราะนั่น นุ่มลื่นหู และชวนให้นึกอยากฟังเสียงของเขาต่อไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว ที่พร่ำพรรณนามาทั้งหมด หาใช่เพียงราคาคุยไม่ เพราะผู้ชายคนนี้มีดีกว่าที่เห็นอีกมากนัก และเราก็พร้อมจะพาคุณไปสัมผัสกับตัวตนของเจ้าชาย ผู้แสนจะหล่อเหลา และมีเสน่ห์กระชากใจคนนี้แล้ว คุณล่ะ พร้อมแล้วหรือยัง รู้สึกยังไงบ้าง ที่ได้รับเลือกเป็น Prince of Zodiac ดีใจครับ คิดว่าอะไรทำให้คุณได้รับเลือก คงเพราะงานของผมละมั้งครับ ถึงแม้จะดูไม่เข้าหรือไม่เหมือน แต่ผมก็เป็นนักเขียนนิยายสืบสวนสอบสวนครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จพอสมควรเลย มันเป็นอาชีพที่ผมชอบ ถึงแม้ที่บ้านผมจะเป็นเจ้าของสายการบินก็เถอะ ชีวิตหลังจากได้กลายเป็น Prince of Zodiac มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม ตัวผมคิดว่าเหมือนเดิม แต่คนรอบข้าง ก็บอกว่าผมเป็นที่พูดถึงมากขึ้นละมั้งครับ คนก็คงสน
Sample complete. Ready to continue?